สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ วี อาร์ MD KKU Podcast ซึ่งเป็นรายการที่จะหยิบยกเอาองค์ความรู้ที่สำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ มาเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ทราบถึงเทคนิควิธีการหรือกระบวนการที่สำคัญที่บุคลากรของเรานะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็พัฒนาต่อยอดในการปฏิบัติงานของเราได้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญที่สำคัญนะครับ ที่จะมาร่วมเล่าเรื่องดีๆ ที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันนะครับ ในเรื่องการติดตามต่อเนื่องหลังจากจำหน่ายทารกเกิดก่อนกำหนดนะครับ ซึ่งเราได้รับเชิญจากคุณปิยนุชดวงจันทร์โชตินะครับ พยาบาลวิชาชีพ ก่อนอื่นนะครับ อยากให้คุณปิยนุชนะครับ ได้แนะนำตัวตัวเองนะครับ เพื่อให้ผู้รับฟังนะครับ ได้ทราบถึง background ของเรานะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยนุชดวงจันทร์โชตินะคะอ่าเป็นพยาบาลระดับปฏิบัติการค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานอยู่ที่หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตทารกแรกเกิดสองคอควายค่ะ แผนกการพยาบาลกุมารเวชกรรมค่ะมหาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ครับผมก็อยู่ใน field ของงานตัวเองเลยนะครับ ที่จะมาร่วมเล่าเรื่องก็ถือว่าเป็น
ได้ค่ะ
Specialist ของเราอีกคนหนึ่งนะครับ ที่จะมาร่วมเล่า เล่าเรื่องก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่สำคัญนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากให้เล่าถึงที่มาของการจัดการความรู้ในเรื่องดังกล่าวนะครับ เพื่อที่ ให้ผู้ฟังนะครับ ได้รับรู้ถึงเบื้องหลังของเรื่องว่ามีมีที่มาอย่างไร
ค่ะสำหรับการติดตามนะคะต่อเนื่องหลังจากจำหน่ายทารกเกิดก่อนกำหนดนะคะคือเกิดจากการที่ในหอผู้ป่วยของเราอะค่ะจะเป็นทารกแรกเกิดนะคะที่มีความผิดปกติแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เป็นกรณีที่ admit ตึกเราอะค่ะอันโรคที่ admit ด้วย เรื่องลำดับที่หนึ่งคือจะเป็นทารกเกิดก่อนกำหนดค่ะแล้วก็เป็นโรคที่มีการจำหน่ายกลับบ้านมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของหอผู้ป่วยสองคอควายนะคะแล้วทีนี้ สืบเนื่องมาจากว่า ในการทำโครงการนี้นะคะหรือว่าทำทำทำโครงการติดตามก็คือ เรามีผู้ป่วยที่จำหน่ายกลับบ้านนะคะด้วยโรคนี้เป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็ทีนี้ค่ะเราเกิด ปัญหาในการที่จะกลับมา follow up นะคะคือ กลับมาพบแพทย์อีกครั้งหลังจากจำหน่ายไปแล้วค่ะปรากฏว่า หลังจากที่อยู่ โอ พี ดี ที่อาจารย์ออกตรวจนะคะแล้วก็พบปัญหาว่าหนึ่ง ผู้ป่วยของเราเนี่ยไม่ได้รับนมนะคะตามที่คุณหมอต้องการหรือว่ากินยาไม่ได้เลยนะคะหรือว่า ใบ ขอ refer อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้ตามที่ ที่จะต้องกลับมาหาคุณหมออีกครั้งค่ะทำให้ลูก ขอขออนุญาตนะคะพอดีว่าเรียกผู้ป่วยเป็นเป็นตึกทารกเนาะเราก็จะมีเรียกกันน่ารักน่ารักว่าเรียกลูกอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะลูกๆที่กลับมา follow up เนี่ยก็จะมีปัญหาว่าน้ำหนักไม่ขึ้นบ้างนะคะ ผลเลือดนะคะไม่ดีค่ะก็เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรามีการให้ความรู้คุณแม่นะคะที่อยู่ในตึกก่อนกลับบ้านเสร็จแล้วปุ๊บ เนาะพอกลับบ้านไปอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่อาจจะลืมหลงลืมหรือว่า caregiver อีกคนที่ดูแลทารกอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่คุณแม่ที่เราจะให้ความรู้ก่อนกลับบ้านค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีคนไข้ของเรากลับบ้านไปแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องอ่าโทรติดตามอาการหลังจาก discharge จำหน่ายกลับบ้านไปอะค่ะเพื่อให้คนไข้เราได้รับทรีทเมนต์อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อลดการกลับมา readmit เหมือนรีกลับมา readmit ที่โรงพยาบาลแล้วก็ เพื่อลดความคลาดเคลื่อนนะคะแล้วก็ คลาดเคลื่อนในการแบบกลับมาตรวจตามนัดไม่มีใบส่งตัวต่อรักษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจกับ caregiver จริงๆที่ดูแลคนไข้อาจจะไม่ใช่มารดาเพราะว่าคุณแม่อาจจะต้องไปทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมก็คือเป้าประสงค์สำคัญก็คือต้องการให้ทารกที่เกิดก่อนกำหนดนี้มีความปลอดภัยแล้วก็เราก็มีการติดตาม
ใช่ค่ะ ใช่
ว่า สุขภาวะของทั้งแม่และเด็กเป็นอย่างไรบ้างว่าเป็นไปตามที่หมอสั่งหรือเป็นไปตามที่เราตั้งตั้งใจไว้หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้ววัตถุประสงค์ของการดำเนินการเรื่องดังกล่าวนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ
อ๋อวัตถุประสงค์หลักนะคะก็คืออ่าเป็นการก็คือเป็นการติดตามนะคะทารกที่เกิดก่อนกำหนดทุกรายนะคะที่ได้รับการจำหน่ายจากหอผู้ป่วยสองคอควายค่ะโดยจะเป็นการโทรติดตามนะคะติดตามแล้วก็ให้ติด โทรติดตามหลังจากจำหน่ายไปแล้วหลังจากจำหน่ายไปแล้วสี่สิบแปดชั่วโมงค่ะเพราะเหตุผลก็คืออ่าของคนที่เด็กที่เรากลับไปนะคะส่วนใหญ่จะไม่ได้รับแต่นมแม่อย่างเดียวนะคะก็จะเป็นนมที่มีการผสมนมทางการแพทย์ ร่วมด้วยบางครั้งคุณแม่อาจจะลืมในการที่จะชงชงนมนะคะชงนมผิดสูตรผิดวิธีอย่างเงี้ยค่ะแล้วทารกก็อาจจะไม่ได้นมตามปริมาณแคลปริมาณแคลอรี่ที่ต้องการทำให้ลูกไม่โตอย่างนี้เป็นต้นค่ะหรือว่ามีการสำลักนมซึ่งการสำลักนมในทารกแรกทารกเกิดก่อนกำหนดอะค่ะจะเป็นปัญหาระดับต้นๆเลยในการที่คนไข้ของเราจะกลับมา readmit ซ้ำๆซ้ำๆอย่างเดิมแล้วก็ในแต่ละครั้งที่คนไข้ของเราอะกลับมา readmit ก็จะ นานอย่างน้อยๆก็คือสามวันเพื่อจะให้ยา antibiotic สามถึงเจ็ดวันเป็นอย่างเป็นเป็นอย่างต่ำค่ะ
อ๋อก็
เพื่อเพื่อลดการ readmit ด้วยเพื่อเพิ่ม ย้ำเตือนความเข้าใจค่ะ
อ๋อคือถ้าเกิดข้อผิดพลาดก็อาจจะรีกระบวนการใหม่แล้ว
ด้วย ใช่ค่ะ
แล้วทารกก็เข้าสู่กระบวนการใหม่ในการที่จะดูแลตั้งแต่
รักษาที่โรงพยาบาลอีกรอบค่ะทำใช่ทำให้เกิดการ
อีกรอบหนึ่ง
admit readmit ซ้ำใช่ค่ะ
อืม ในในเหตุเดิมๆอ๋อ
ในเหตุเดิมๆค่ะ
กระบวนการดังกล่าวก็มุ่งเป้าไปที่ทารกเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เกิดก่อนกำหนดแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
จะมีการการดูแลที่อาจจะเกิดข้อผิดพลาดจากการหลงลืม
ค่ะ
อาจเกิดจากตัวทารกเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางบางที
อืม
caregiver หรือว่าคนที่ดูแลทารกเมื่อเมื่อกลับบ้านไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ใช่มารดาโดยตรง เพราะว่ามารดาอาจจะกลับไปทำงานแล้ว อาจจะเป็นคุณยาย คุณป้า คุณน้า อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็อาจจะดูดูแลแบบวิธีดั้งเดิมเนาะ
<laughs> ก็มีก็มีส่วนค่ะ
<laughs> อาจจะ ก็มีก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คนในครอบครัวที่ดูแลทารกแบบวิถีดั้งเดิมกับวิถีปัจจุบันที่มันจะต้องสอดรับกับแนวการดูแลที่เป็นตามมาตรฐานของเราอาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์กับทารก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วกระบวนการการดำเนินงานนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อหลังจากที่เราได้มีการติดตามโทรกลับไปเพื่อติดตามทารกนะคะกับ caregiver ตัว caregiver เองก็คือหนึ่งเราก็จะพบปัญหาอย่างเช่นที่ที่พบบ่อยอย่างเงี้ยค่ะก็คืออได้รับนมปริมาณของนมอ่าอย่างเงี้ยค่ะน้อยกว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็การแนะนำการไปส่งอขอใบรักษาต่อเนื่องจากโรงพยาบาลสิทธิ์ต้นสังกัดนะคะถ้าเป็นบัตรทองอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก็ลืมไปเพราะว่าบางทีเนาะคุณแม่อยากจะกลับบ้านตอนที่เราให้ให้คำแนะนำอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็เข้าใจหมดจำได้หมดแต่ว่าเมื่อกลับบ้านไปแล้วเสร็จปุ๊บก็อาจจะมีการลืมใช่หรือว่าอะไรนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะทำให้บางบางทีเขาก็บางคนก็กล้าที่จะโทรกลับมาหาเราเองบางคนก็ไม่ไม่ได้โทรกลับมาแล้วจะมีปัญหาตอนที่เมื่อคนไข้กลับมาตามตรวจนะคะตรวจตามนัดที่คุณหมอนัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่มีใบส่งตัวรักษาทำให้คนไข้อ่ะจะต้องจ่ายเงินเองในในส่วนนั้นไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
หลงลืม อืม แล้ววิธีการป้องกันที่ป้องกันไม่ให้บุตรหรือคนในครอบครัวที่ดูแลทารกนี่ไม่ให้เขาหลงลืมนี่เรามีวิธีการอย่างไรที่จะช่วย
ค่ะ
support ในส่วนนี้
อ๋ออย่างอย่างแรกเราเราก็จะมีแบบอ่าสมุดคำแนะนำสำหรับทารกเกิดก่อนกำหนดนะคะให้กลับบ้านไปนะคะเป็น checklist discharge นะคะของของตึกเราเองอีกโครงการหนึ่งค่ะแล้วก็จะอันนี้แหละค่ะก็คือโทรไปย้ำเขาย้ำเตือนเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในสมุดตัว discharge ของตึกเราเองอ่ะก็จะมีเก็บข้อมูลว่าเด็กคนนี้ได้รับได้กลับบ้านไปอ่ะรับประทานได้กินเป็นนมแม่บวกนมผสมทางการแพทย์ตัวไหนต้องการปริมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะมีติดตามนัดตรวจต่อไปวันที่เท่าไหร่ต้องการอะไรบ้างวัคซีนที่ได้รับเป็นยังไงบ้างวัคซีนที่ได้รับก่อนกลับบ้านทำให้คนไข้ทำให้ตัวทารกเองมีไข้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นสิทธิ์อะไรต้นสังกัดหรือว่าเป็นสิทธิ์บัตรทองหรือว่าเป็นสิทธิ์จ่ายจ่ายเองอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่กระทั่ง
อืม
ถ้าแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเคสคนไข้ชาวต่างชาติที่ต้องกลับอย่างเช่นเคสเพื่อนบ้านอ่าใช่สปปลาวอย่างเงี้ยเราก็มีอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอ่า
กับต่างประเทศ
ตอบถามทางอีเมลอะไรประมาณนี้ค่ะบางบางบางคนเขาก็ติดต่อได้แต่ว่าบางท่านก็ติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเป็นบางต้น
อืมบางท่านอาจติดต่อไม่ได้อาจจะ
ใช่ใช่อันอันอันเนี้ยจะเป็นถ้า เป็นเป็นปัญหาที่เราจะต้อง คิดต่อว่าเราจะทำยังไงนะอย่างเงี้ยค่ะ
ในการที่จะติดตาม
ติดตามใช่ค่ะกลุ่มนี้ได้ค่ะ
กลุ่มนี้ อืม แล้วผลลัพธ์ของการดำเนินงานนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ผลลัพธ์จากที่ได้ได้ทำมานะคะก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นติดตามได้ครบ ครบ จำนวนที่เป็นทารกเกิดก่อนกำหนดแล้วแล้วกลับบ้านไปนะคะจะมีบ้างที่ติดต่อไม่ได้อาทิเช่นก็คือ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะโทรศัพท์หายอย่างงี้ค่ะเป็นต้นค่ะแล้วก็จะเป็นเคสชาวต่างชาติที่เราไม่สามารถติดต่อได้เมื่อเขากลับบ้านไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วมันกระบวนการดังกล่าวมันสามารถลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กได้มากแค่ไหนครับ
อ๋อจากจากที่เราทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลดลดความเสี่ยงก็ ก็ถือว่าเท่าที่แบบโทรกลับมาไอ้โทรไปหาญาติเขาก็บอกว่าช่วยได้เยอะอย่างน้อยก็เป็นช่วยการเตือนเพิ่มความมั่นใจให้ให้กับญาติคนที่ดูแลเพราะว่าถ้าตอนที่อยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยการเตรียมนมก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เตรียมให้การดูแลอย่างอื่นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ทำให้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการช่วยช่วยย้ำเตือนญาติเขาในกระบวนการที่เราโทรไปถามแล้วก็จะมีการให้คำแนะนำเบื้องต้นถ้าญาติเขาอ่าคือไม่มั่นใจในการดูแลทารกอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือจะช่วยย้ำเตือนแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ดูแลทารกก่อน
ใช่ค่ะ
ที่เกิดก่อนกำหนดให้มีความมั่นใจแล้วก็
ค่ะ
ไม่หลงลืม
ค่ะ
ในกระบวนการดังกล่าวในการดูแล
ใช่ค่ะ
ทารกเนาะ แล้วสิ่งสำคัญของการดำเนินงานดังกล่าวนี่มีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้มันให้กระบวนงานนี้เกิดความสำเร็จ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จใช่ไหมคะก็อย่างแรกก็จะเป็นตัว caregiver เองค่ะที่ให้ความร่วมมือกับเราอย่างนี้ค่ะคือก็เขาก็ไม่ได้แบบ ไม่รับโทรศัพท์เราเลยหรือว่าไม่ ไม่ไม่อะไรอะไม่ติดต่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นทั้งตัวเจ้าหน้าที่เองที่แบบเออทำงานกันเป็นทีมมีหนึ่ง สอง สามที่จะต้องให้ข้อมูลเขาอย่างนี้นะอย่างเช่นตัวเราเองอาจจะไม่ใช่เป็นคนจำหน่ายกลับบ้านเนี้ยค่ะจะเป็นเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงเป็นคุณหมอคือถ้ามีอะไรที่อยากจะฝากในเคสนี้อะค่ะเราก็จะทำ checklist ไว้อีกต่างหากค่ะเพื่อที่จะตอนที่โทรกลับไปติดตามอ่ะไปไปย้ำเขาอีกรอบนึงนะอย่างเช่นปริมาณยานะคุณคุณยายให้แบบนี้ถูกไหมคะอะไรประมาณนี้ค่ะพ่นยาได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะในเด็กทารก
อ๋อก็คือ ก็คือเรามีทีมแล้วก็มีการส่งเคสส่งข้อมูลซึ่งกันและกันให้รับรู้ไปในทิศทางเดียวกันเนาะเพื่อให้กระบวนการนั้นมีความประสบสำเร็จมากยิ่งขึ้น
ใช่ มีทีม ใช่ค่ะ ที่ทางเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากต่อหรือเป็นข้อคิดดีๆในการพัฒนางานนะครับ มีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็สิ่งที่อยากเพิ่มเติมก็คือถ้าเราเราคิดว่าผู้ผู้ป่วยของเราในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เปราะบางมากๆต้องได้รับการดูแลแบบครบถ้วนทุกอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามี แนวทางที่ดีมีงานที่ดีแล้วก็ มีคนที่จะให้เราส่งต่อข้อมูลใกล้บ้านได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการช่วยผู้ป่วยในกลุ่มนี้แล้วก็ผู้ดูแล caregiver ในกลุ่มนี้ค่ะได้ดีมากเพื่อไม่ให้เขากลับมา readmit หรือว่าใช้คุณใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างดีทั้งตัวผู้ดูแลเองแล้วก็เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัยได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืมก็คือทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ perfect มากที่สุดสำหรับตัวเด็กแล้วก็ผู้ดูแล
ใช่ค่ะ พอพอพอที่จะทำได้ในรายกรณีนั้นๆให้ได้มากที่สุดค่ะ
ซึ่งเราถือว่าเป็นผู้ดูแลแล้วก็มีความภูมิใจในระดับหนึ่งที่เห็นว่าทารกที่เกิดก่อนกำหนดนี้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนตามวัยที่เขาจะเป็นใช่
ใช่ค่ะเวลาที่เขากลับมา admit ที่ตึกอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะพากลับมาดูว่าหนูเคยอยู่ที่นี่นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อก็คือย้อนรอยความทรงจำของเด็ก
ย้อนรอยความทรงจำทั้งของเด็กแล้วก็คุณแม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเออถ้าไม่มีที่นี่หนูก็จะไม่โตนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
คนคนนั้น อืมก็ถือว่าเป็นการสร้าง engage ให้กับผู้มารับบริการกับโรงพยาบาลของเราอีกวิธีการหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่เมื่อเมื่อไหร่ที่เขากลับมาอย่างงี้เสร็จปุ๊บนะคะก็อันนี้เป็นเป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะเวลาที่มีคุณแม่ที่เขาลูกยังอยู่ที่ตึก admit ด้วยเรื่องของ preterm เราก็ชี้ดูว่าเนี่ยนะพี่เขาก็เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณแม่ที่ตึกเงี้ยค่ะมีกำลังใจในการที่จะดูแลแล้วก็อยู่อยู่กับทารกต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือสร้างความมั่นใจให้กับคุณแม่ด้วยว่าถึงแม้เด็กจะเกิดก่อนกำหนด
ใช่ ค่ะ
แต่ก็จะ
แต่ว่าเออยังสมบูรณ์ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติเวลาโตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนคนทั่วทั่วไปเหมือนเด็กทั่วๆไปที่ใช้ชีวิตณปัจจุบัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับ ที่คุณปิยนุชนะครับมาร่วมเล่าเรื่องแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อให้บุคลากรของเรานะครับ ได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนางาน เข้ากับคอนเซ็ปต์ที่ว่าการจัดการความรู้นะครับเป็นเรื่องเป็นเครื่องมือของการพัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาองค์กร มุ่งสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel KM MD KKU สำหรับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ